วันนี้ก็เบาๆก่อนเบาๆก่อนวันนี้เบาๆ
อ่า
มากครับ
ส่วนดิ้วอ่ะสู้ เฮีย แดกอะไรดังขนาดนั้นล่ะแล้วเขาเป็นตำนานนะเมื่อก่อนเป็นพี่วากสองคนแล้วบอลวากแทนหน่อยบอลศิลปกรรมลองลองเรียกลองเรียกลอง
บอมศิลปกรรม
ไอ้เหี้ยน้องๆแม่งไม่
มันมันมันตกล่องตกล่อง
น้องแม่งไม่เหิมเลยวันนั้นไอ้เหี้ย
ตกล่องตกล่อง
ไอ้เฮียน้องแม่งจะกำลังจะ อะไรวะ
เออ ยูทูบมีใบสั่งให้พวกกูด้วย
มีใบ
จริงปะ
ใช่
ใบแดง
ของเรามายังนะ ยังนะ
ยังไหมถ้าอยากรู้
อ่ะ
เปิดเลยไหม
ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแม่งตรงนี้เลยอ่ะ
ไปดูถูกคนอื่นไหมบ้านอื่นว่าไม่ส่งลูกเรียนยังไงดีๆ
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
อืม
ทำไมวะไอ้สัตว์นะทำไมวะ
เฮ้ยถามเฉย
ทำไมวะ ทำไม
ไม่พี่แจ๊คก็พูดไม่เก่งพี่แจ๊ค
ไม่ใช่เฮียเนี่ยการ
ไม่ใช่การ การ
วันนี้เบาๆอ่าวันนี้เบาๆ
เบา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  แต่พี่นิ้วไม่บอกกูเริ่มไม่เบาอะไร
เริ่มหนัก